สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการตถาตาชีวิต รายการสนทนาสารธรรม ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสุขและความสงบของใจ และวันนี้ทางรายการได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น ขอให้ท่านผู้ชมติดตามจนจบรายการนะคะ กิ่งขอรายงานตัวค่ะ และหัวข้อในวันนี้ชื่อว่า จงมีชีวิตเหมือนพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ใช่ก้อนหินตกน้ำ อ้าว กิ่งมากับพี่ก้านขวัญใจคนเดิมนะคะ พี่ก้านเคยสังเกตไหมคะ เวลาพระอาทิตย์ตก ไม่เคยมีใครตกใจเลย แต่กลับหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป เพราะก่อนพระอาทิตย์ตก ถ้าเราอยู่แถวชายทะเลจะสวยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ได้ให้กิ่งเป็นคนเปิดรายการนะครับ และก็มาพบกันอีกเช่นเคยตามที่กิ่งกล่าวไว้ เข้าสู่บทสนทนากันเลยนะครับ ถูกต้องตามที่กิ่งพูดครับ เวลาพระอาทิตย์ตกดินไม่มีใครร้องว่า โอ้ย พระอาทิตย์หายไปแล้ว เสียดายจัง มีแต่บอกว่า สวยจัง วันนี้แสงดีมากเลยนะ
แปลกดีนะคะพี่ก้าน ทั้งที่มันคือการจากไป แต่ผู้คนกลับยิ้ม
ก็เพราะผู้คนเขามองว่าเป็นจากไปที่งดงามน่ามองครับ ไม่มีเสียงดังตูมเหมือนก้อนหินตกน้ำ
พี่ก้านคะ พอพูดถึงก้อนหินตกน้ำ เคยไหมคะ ที่เราอยู่ดีๆ แล้วมีใครขว้างอะไรใส่ชีวิตเรา
โอ้โห พี่โดนประจำครับกิ่ง แต่ไม่ใช่ก้อนหินหรอกนะ แต่เป็นคำพูด พอโดนปุ๊บใจสะเทือนทั้งเพลอเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เสียงดังตูม แถมน้ำกระจาย คนรอบข้างพลอยเปียกไปด้วย ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย
นั่นแหละครับการใช้ชีวิตแบบก้อนหินตกน้ำ ไปอยู่ที่ไหนคนอื่นต้องคอยระมัดระวัง
แต่พระอาทิตย์ตกน้ำนี่ต่างกันเลยนะคะ ไม่มีใครกลัว มีแต่คนรอชม
เพราะเขารู้จักวางครับกิ่ง ไม่วางแบบหงุดหงิด ไม่วางแบบประชดโลกครับ
เป็นการวางแบบสุภาพ วางแบบมีเกียรติ และวางแบบสง่างามนะคะ
เหมือนคนที่ทำงานดี อัธยาศัยดี เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน พอถึงวันที่ต้องย้ายหรือวันเกษียณ ทุกคนก็ยิ้มให้ ไม่ทิ้งปัญหาไว้ให้ใครต้องคอยแก้ตามหลัง เหมือนคำพูดที่ว่า อยู่ให้เขารัก จากให้เขาอาลัย ไปให้เขาคิดถึง
แล้วอะไรคะพี่ก้านที่ทำให้เขาเป็นคนแบบนั้นได้
มีคำหนึ่งครับกิ่ง ฟังแล้วเหมือนชื่อร้านกาแฟ แต่จริงๆเป็นธรรมะ คือคำว่า ตะถะตาครับ
ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง
ใช่ครับ เป็นการบอกตัวเองว่า เออ มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ฟังดูไม่ซีเรียสเลยนะคะ
ใช่ครับกิ่ง ธรรมะบางอย่างไม่ต้องทำหน้าขึงขัง ได้ยินแล้วก็ยิ้มเข้าใจได้ทันทีเลยครับ
สมมุติว่าวันนี้ฝนตก รถติด งานเยอะ ถ้าเราไม่มีตถตาจะเป็นยังไงคะ
ก็จะเป็นก้อนหินตกน้ำทันทีครับ อันดับแรกตกใส่ตัวเองก่อนเลย ตูม
แต่ถ้ามีตถตาล่ะคะ
ก็จะบอกว่า ฝนตก รถติด งานเยอะ อ๋อ มาครบเสร็จ แล้วหัวเราะกับตัวเองเบาๆ
พี่ก้านคะ ฟังแล้วใจเบาขึ้นจริงๆเลยค่ะ พระอาทิตย์นี่เหมือนครูสอนตถตาเลยนะคะ
ใช่ครับ พระอาทิตย์ไม่เคยบ่นว่าวันนี้เหนื่อยขอไม่ตกได้ไหม
พระอาทิตย์แค่ทำหน้าที่แล้วก็วางอย่างสงบ
ถ้าเราทำได้แบบนั้นชีวิตจะอ่อนโยน ไม่แข็ง ไม่ตกกระแทกใส่ใครครับ ตะวันลับ ลับหายปลายขอบฟ้า เหมือนดวงตาของโลกอันโศกซึ้ง เมื่ออำลาอาลัยให้คำหนึ่ง อีกวันหนึ่งผ่านไปใจเดียวดาย
หินตกน้ำเหมือนจิตหงุดหงิดหลง ไม่มั่นคง ร้อนรน ทนไม่ได้ ไม่รู้จักวางใจให้ผ่อนคลาย อันตรายแอบแฝงระแวงกัน
ตถตาคือเข้าใจในสิ่งที่เป็น ไม่ขัดเข็นไม่ต่อรองกับฟ้านั่น สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้อยู่ด้วยกัน วางใจพลันเหมือนตะวันย่ามอำลา
สรุปแล้วชีวิตไม่ต้องเป๊ะนะคะพี่ก้าน รู้จักวาง สงบ อ่อนโยน อย่าโครมคราม แค่นั้นก็พอ
ใช่ครับกิ่ง ขอแค่จากไปแต่ละวันให้คนรอบข้างยังยิ้มได้
กิ่งอยากเป็นพระอาทิตย์ของใครสักคน
อย่าเป็นก้อนหินที่ใครเห็นแล้วต้องคอยหลบนะกิ่ง
และถ้าวันไหนใจหนัก ก็แค่บอกตัวเองว่า ความเป็นเช่นนั้นเองนะคะ
อย่าปล่อยให้ใจหนักเหมือนก้อนหิน แต่จงนิ่งสงบและงดงามเหมือนแสงสุดท้ายของวันนะครับ เช่นนั้นเอง
หากคลิปนี้ช่วยให้ท่านใจเบา และมองเห็นความงดงามของพระอาทิตย์ยามเย็น ช่วยกันกดถูกใจ และกดแชร์ เพื่อส่งต่อแสงแห่งปัญญานี้ให้เพื่อนๆของท่านให้แพร่หลายด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ร่วมสร้างชีวิตที่งดงามไปกับเรา ตถตาชีวิตครับ
ท้ายที่สุดนี้ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรในชีวิตของท่าน ที่ครั้งหนึ่งเคยจบลงแบบก้อนหินตกน้ำแต่ตอนนี้ท่านสามารถมองย้อนกลับไป แล้วเห็นความงดงามเหมือนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินบ้างคะ
ผมและกิ่งรออ่านความประทับใจของทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมและกิ่งขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่งดงามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ